สวัสดีค่ะ วันนี้ <coughs> เราจะนำเสนอ อ่า ผัด ผัดกะเพราแต่ไม่มีกะเพรานะคะ <laughs> อ่า ผัดกะเพราเห็ด อ่า ข่าสีส้มตากแห้งเนอะ เห็ดข่าสีส้มตากแห้งนี่คือเขาจะอร่อยกว่าเราเอามากินสดๆนะ เขาจะกรุบๆดี แต่ถ้าเรากินสดแล้วมันจะแบบเละๆหน่อยอย่างเงี้ย เออ นี่เอามาผัด กับพริกอ่อน หอม หัวใหญ่เนอะ แล้วก็มีหมู นี่แหละ แล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูอีกทีตอนเราเอา <coughs> ราดข้าวเนาะ ว่า มันจะน่ากินขนาดไหน เพราะว่ามีเพื่อนๆหลายคนถามมาอยู่ว่าเอามาทำอะไรมั่ง เราก็ทำกับข้าวนี่แหละเนาะทำหลายอย่างอยู่ แต่ว่า แค่ไม่ได้ถ่ายวิดีโอถ่ายอะไร เพราะเป็นคนที่ทำกับข้าวไม่เก่ง ก็เลยไม่ค่อยอยากจะถ่ายลง YouTube เท่าไหร่ แต่ไม่ใช่ว่าเก็บมาแล้วเอามาทิ้งอย่างที่ บางคนอาจจะคิดว่าเออ เก็บมาทำไมเยอะแยะ ไม่เห็นทำอะไรเลย ให้ให้ดูเลย ขายก็ไม่ได้ขาย ก็ที่บอกแล้วว่าที่ออสเตรียนี่ก็คือ เรื่องขายเห็ดนี่มันก็ยากนะเขาเดี๋ยวเกิดตำรวจตำรวจจับมันก็อันตราย และอีกอย่างก็คือ เห็ดตัวเนี้ย คนออสเตรียไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่ บางทีเก็บไปอย่างเงี้ย เขาก็จะบอกว่าเห็ดมันมีพิษเปล่านี่พิษหรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็ ขี้เกียจอธิบายนะ ถ้าคนเขาไม่รู้จัก แต่เราจะกินเห็ดกินอะไร เราก็ต้องรู้อยู่แหละว่าเห็ดตัวนี้มันมีพิษหรือไม่มีพิษ เราคงไม่เอา อะไรที่เราไม่รู้จักมาใส่ปากเราส่งเดชอะเนาะ เนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูอีกที ตอนเราตักใส่ข้าว นี่นะคะ <coughs> ผัด กะเพราแต่ไม่มีกะเพรา <coughs> สำลักพิษ เอ่อ ไข่ดาว ผัดกะเพรา เห็ด ดำตากแห้ง ไข่ดาวนะคะ ก็ถ่ายมาให้เพื่อนทุกคนได้ดูนะคะ <coughs> ที่ไอนี่ไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่ได้เป็นพี่โคค่ะ ไอเพราะสำลักเห็ด เอ้ยสำลัก <laughs> สำลักพริกค่ะ นี่แหละนะคะ ถ่ายมาให้ดู แต่วันนี้ฝรั่งไม่ได้กินกับเรานะ เพราะฝรั่งทำงานยังไม่กลับ <laughs> แฟนก็จะกินจะทำเมนูปลาซาบะทอดให้แฟนกิน วันนี้กินคนเดียว ก็อาจจะจานใหญ่หน่อยนะ ปกติเป็นคนที่กินข้าวน้อยอะ น้อยกว่านี้คือกินไม่อิ่ม <laughs> ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ <coughs> ที่ติดตามรับชมคลิปของเราขอบคุณค่ะ